สวัสดีครับ วันนี้ผมจะขอนำเสนอโครงการช้างน้อยคอยตอบ CNX Chatbot นะครับ ซึ่งเป็นการสร้าง Chatbot ที่คอยตอบคำถามผ่านทางช่องทางต่างๆนะครับ เช่นทาง Facebook Messenger Line หรือว่าทางเว็บไซต์นะครับ โดยใช้แพลตฟอร์ม Dialogflow นะครับ ของ Google ที่มีความสามารถในการเข้าใจในภาษาของมนุษย์นะครับหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าเทคโนโลยี เอ็น แอล ยู นะครับ Natural Language Understanding นะครับ ซึ่งสามารถเข้าใจทั้งภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับ โดยแชทบอทนี้นะครับ ถ้าเกิดสำเร็จแล้วเนี่ยก็จะสามารถทดแทนการทำงานแบบเดิมนะครับ ที่เราต้องใช้พนักงานเนี่ยในการตอบคำถามทีละคำถามแบบ manual นะครับ ปัจจุบันนะครับใน Facebook Page ของท่าอากาศยานเชียงใหม่นะครับ ก็จะมีผู้โดยสารนะครับ หรือว่าผู้ใช้บริการเนี่ยส่งข้อความมาทาง Messenger เนี่ยเพื่อจะสอบถามด้านต่างๆนะครับ ทุกวันนะครับ โดยจากการรวบรวมสถิติเนี่ยหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีการส่งเข้ามา หนึ่งร้อยหกสิบห้า ครั้งนะครับ โดย หนึ่งร้อยสามสิบแปด ครั้งหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นคำถามเกี่ยวกับการกักตัวครับ ซึ่งการตอบคำถามในลักษณะ manual เนี่ยก็ก่อให้เกิด pain point สองด้านนะครับ หนึ่งก็คือ เอ่อ response time นะครับ ผู้โดยสารเนี่ยต้องใช้ระยะเวลารอในการให้เจ้าหน้าที่เนี่ยให้คำตอบนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะไม่ทันการนะครับ อย่างที่สองก็คือทรัพยากรทางด้านเวลาที่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องใช้ในการตอบคำถามแบบ manual ทีละคำถามนะครับ ซึ่งคำถามเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำถามซ้ำๆเหมือนเดิมนะครับ เกี่ยวกับการกักตัว ทีนี้เราลองมาดู prototype นะครับของ Dialogflow ที่สร้าง Chatbot เสร็จแล้วนะครับ สมมติว่ามีผู้โดยสารเนี่ยถามคำถามมานะครับ เกี่ยวกับการกักตัว เช่น มาเชียงใหม่ต้องกักตัวไหม ตัวบอทเนี่ยก็จะตอบคำถามด้วย response text ที่เราจัดไว้ในหมวดนั้นๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราจัดเอาไว้ เจ็ด หมวดแล้วนะครับ ก็มีเกี่ยวกับเรื่องการจอดรถบัส การซื้อตั๋วโดยสาร ตารางบิน ฝึกงานสมัครงาน มาตรการกักตัว หรือว่าเวลาทำการของสนามบินนะครับ ซึ่งตัว response text ของหมวดเหล่านี้เนี่ยก็สร้างมาจาก database คำถามนะครับ ที่ที่เรารวบรวมมาในหนึ่งเดือนนะครับ ซึ่งสามารถขยายเพิ่มขึ้นได้อีกนะครับ เพราะว่า หนึ่ง เดือนนี้อาจจะเป็นระยะที่น้อยไปนะครับ ถ้าเราทำโปรเจกต์นี้แบบ full scale เนี่ยก็อาจจะขยายไป หนึ่ง ปีอย่างเงี้ยนะครับ หมวดคำถามก็จะเยอะขึ้น ตัว keyword ที่เรากำหนดไว้ใน Dialogflow นะครับ เช่นเรื่องจอดรถบัสเนี่ยครับ ก็ถ้าเกิดมี keyword เกี่ยวกับแท็กซี่รถบัสที่จอดรถเนี่ย ก็จะเป็น response text นี้นะครับ ว่าตอบกลับไปนะครับ ก็ถ้าเกิดเราขยาย keyword ขึ้นมาตัว Chatbot ก็ฉลาดขึ้นนะครับ แถมในเทคโนโลยีของ Google เนี่ย จะมีสิ่งที่ เรียกว่าการ training agent นะครับ ซึ่งจะใช้เทคโนโลยี Machine Learning นะครับ โดยสมมติว่าถ้าเราถามมาเนี่ยครับ แล้วเราเข้าไปบอกว่า โอ้ agent ตอบอันเนี้ยถูกต้องแล้วเนี่ย ตัว agent เนี่ยก็จะจำไว้นะครับว่า โอเคคำถามแบบนี้ตอบแบบนี้ถูกแล้วนะ ซึ่งหรือถ้าเกิดตอบผิดเนี่ยเราก็ไปบอกว่าตอบผิดนะครับคำตอบที่ตอบถูกต้องเนี่ยจะเป็นหมวดไหนนะครับ ตัว agent เนี่ยก็จะฉลาดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามระยะเวลาการ training นะครับ อีกทั้งเนี่ย Google เนี่ยยังมีเทคโนโลยีเกี่ยวกับ artificial intelligence นะครับ ซึ่งอยู่ในตัว natural language understanding เนี่ยครับ สมมติว่าผู้โดยสารเนี่ยพิมพ์ผิดนะครับ สมมุติว่าอันนี้ถามมาทาง Messenger แล้วกันนะครับ ไปฉีดยาแล้ว แทนที่จะพิมพ์วัคซีนนะครับ พิมพ์ว่าฉีดยานะครับ ไปเชียงใหม่ได้ไหม ซึ่งทาง Google เนี่ยก็จะตัว artificial intelligence นะครับ ก็จะเข้าใจนะครับว่า intent ของของผู้ถามเนี่ยเป็นอะไรนะครับ ซึ่งถ้าเกิดตีความผิดเนี่ยเราก็สามารถกลับไป train agent ได้นะครับ ว่าเอาเนี้ยตีความผิดหรือถูกอย่างเงี้ยนะครับ ครับ ก็ขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ